แบบนี้บอกตรง ไม่ชอบเลยจ้า แบบเนี้ย ไม่ชอบเลย มีคงเหรอ อ๋อ เครื่องไงมีไหม ก้างกากฝากเดี๋ยวนะ แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไงเหรอ โอ้โห ถ้าเกิดคงได้แม่งูเป็นอย่างนรกแตกเลย เครื่อง หาเครื่อง อยู่นี่ อยู่นี่ เจอแล้ว หลงทางกับแมปนี้ทุกรอบ เข้าเครื่องช้าด้วยดี แต่รอบไม่เนี่ยฉัน ปังปังปังกระลามปังปัง งงงกะงงกะงงกะงง กะ งงกะงงกะงงกะงง <laughs> คำงอไม่เข้ากับกอมปังเอ้ย แม่งูเอ้ยไม่ใช่ <laughs> นักกายกรรมลงไปหนึ่งที เรียกเป็นแม่งูเฉย กระครึ่งแล้วครับกระครึ่งแล้วครับ โอ้จุกงานจุกงาน แกกลัว เขาเรียกอะไรวะ กลัวลูกงูอีกตัวไงยังไม่หายเนาะ มีโอกาสลงดักเยอะเลยเนี่ย เก็บเครื่องนี้ไว้เป็นเครื่องจุกดีไหมเนี่ย อุ้ยเกือบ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  เกือบกบพลาด โอ้ เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่มปีกกองนี้ อย่าเพิ่มปี งมไปก่อนงมไปก่อน อย่าเพิ่มปิง โอ้ปิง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  ไก่ไหมเนี่ย เหลือกล่องเครื่อง แล้วปวดหญิงเจ็บ มาปั่นเครื่องนี้แทนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยววิ่งไปช่วย บล็อกให้บล็อกให้แกก็ปิ๊งมึงอย่าเพิ่งขึ้นนะเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำบล็อกให้อยู่ เอ้าโผล่มากันไง เอ้าตายวะ ไม่งานหรอก เดี๋ยวนะ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย โอ้โหว้าวว้าว ฟิว ไปก็ได้ครับ ไปก็ได้ครับ ไปแล้วครับ ไม่มีคมปัง <laughs> ไปวิ่งเล่นหมดเลย ขอไปหาของแป๊บได้ปะ โอ้โห ไปหาไม่ทันอะงานนี้ แต่ก็ไม่แง่ฉัน ไม่ได้เอากามาด้วยดิ ไปอะ มันเอาบิงมาใช่ไหมเนี่ย ไงมันเคียง โอ้มันกลัวก็แก สวนกระแสเข้าไป เก็บคุกคงจ้าตรงนี้ หาของกล่องนะ หากล่องกล่องนะตัว หาของกล่องนะ ยังได้ปอกแข็งอ่ะอีฟ ไม่มีใคร ใครปังเลยใช่ไหม มีนี่หว่า ใครก็ไปช่วยเงี้ย เดี๋ยวนะ โอ้โหคงนี้กล้าลูกงูเก่งมากแม่งูคนนี้ มีใครไปช่วยไหมอะ ไม่เอาเห็นเพื่อนมาหรอ แต่ว่าอ๋อ เดี๋ยวกันไปเครื่องขนูนะ อือฮึจะรอดไหมเนี่ย เหลือเครื่องนี้เป็นเครื่องจุก โอเค กาฝากเยอะไปไง รอรอ รอรอรออุ๊ยตกแล้วคือแล้ว <laughs> เกือบกบผิด เกือบไปเกือบไป <laughs> กางเกงนี้หมวกใหญ่มาก ว้ายแม่งู เกิดอีกแล้วครั้ง เอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อ เก๋นี่เอง ไปหน้าประตู ทิ้งข้างไว้ไปเลยไปเลย แม่งูนี้คงนี้คือว่าเสกงูเก่ง